คุณอัญชลีแชร์ได้เลยค่ะยินดีเลยนะคะ คุณทศปัสมาเพิ่งเข้ามาใช่ไหมคะแชร์ไว้ก่อนได้เลยค่ะวันนี้ท่าของเรานะคะเป็นท่าพื้นฐานแล้วก็สามารถทำที่หน้าทีวีนะคะ ช่วงแรกๆ2ท่าแรกนะคะทานข้าวมาแล้วก็ทำได้แต่ว่าท่าเมื่อกี้นี้นะคะอย่าทำ <laughs> เดี๋ยวจะไหลกลับขึ้นมานะคะโอเคทีนี้เมื่อกี้เรานะคะเดี๋ยวครูเช็คก่อนเมื่อกี้เราฝึกกล้ามเนื้อกันไปกี่กลุ่มแล้วเอ่ยทุกๆคนนะคะเราฝึกกล้ามเนื้อด้านหน้าจำได้ไหมคะ และกล้ามเนื้อด้านใน เดี๋ยวช่วงท้ายรายการจะมีการสอบถามนะคะ ทวนความจำว่าจำกล้ามเนื้อขาของเราได้ไหม <laughs> นะด้านหน้าด้านในแล้วนะคะจากนั้นเราจะเลื่อนมาที่ด้านข้างตรงนี้ด้านนอกนะคะ adductor ตรงนี้นะคะในกลุ่มของขาเราจะมีกลุ่มขาด้านใน และขาด้านนอกนะคะสองฝั่งนี้เราจะต้องสร้างความสมดุลให้ทั้งสองฝั่งไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยสังเกตนะคะใครที่มีอาการ เข่าชนกันขาชิดติดชนกันนะคะแสดงว่ากล้ามเนื้อด้านในนะคะดึงกล้ามเนื้อด้านนอกกล้ามเนื้อด้านนอกเกิดอาการตึงอยู่ตลอดเวลากล้ามเนื้อไม่สมดุลกันเพราะฉะนั้นเข่าของเราก็จะไม่ตรง เวลาเข่าไม่ตรงเกิดอะไรขึ้นนะคะเกิดการเสียสมดุลเวลาที่เรายืนนะคะแล้วน้ำหนักลงที่ด้านใดด้านหนึ่งของหัวเข่าของเรา เนี่ยแหละค่ะเป็นอีกสาเหตุตัวการอีกตัวการหนึ่งเลยนะคะที่ทำให้เข่าของเราเกิดการเสียดสีรับน้ำหนักไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเข่าของเราก็จะเสื่อมไวนะคะกระดูกของเราก็จะเสียดสีกันเยอะนะเพราะฉะนั้นนะคะสองฝั่งนี้สำคัญมากๆเลยเราจะต้องสร้างความแข็งแรงให้เท่าเทียมกันนะคะทำยังไงมาค่ะ ทีนี้นะคะนอนราบเหมือนเดิมเอาหมอนนะคะเอาไว้ที่ศอกเพราะว่าเดี๋ยวศอกดำ <laughs> นะคะรองเอาไว้ใครไม่เจ็บศอกไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าเราต้องค้างท่านานเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเมื่อยนะคะเอาให้เราสบายนะคะวันนี้เราจะเน้นที่ข้างล่างจากนั้นนะคะเราจะใช้วิธีการฉีกขาออกนะคะฉีกขาออกจะได้กล้ามเนื้อตรงนี้นะคะเมื่อกี้เราปึ๊บขึ้นเราก็ดึงลงนะคะกล้ามเนื้อด้านในทีนี้เราจะใช้กล้ามเนื้อตรงนี้ด้วยการฉีกขาออกนะคะเหยียดขาปึ๊บ ไปด้านข้างนะคะเยอะๆเลยนะคะและยกขาขึ้นง่ายๆเลย1 2 10รอบค่ะ3 4 5 6 7 8 9 และ 10ถ้าใครทำถูกจะเริ่มไหมคะ เริ่มรู้สึกตึงนะคะ เริ่มเกร็งทางด้านนี้ ด้านนอกขานะคะ สังเกตตัวเอง เซตที่2ค่ะ พร้อมแล้วเริ่มได้เลยหายใจเข้าก่อนลึกๆ หายใจออกใช้ลมหายใจค่ะ พุช ผลักขาขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่อยๆวางลงนะคะ ใครเมื่อยดึงขากลับมาค่ะ คลายความเมื่อยนิดนึงนะคะ หรือดึงไขว้กลับมาอย่างนี้ก็ได้นะคะ เราจะได้ยืดกล้ามเนื้อหน้าขากันนิดนึงมาค่ะ เซตสุดท้ายนะคะ หายใจเข้าลึกๆ ดึงออกซิเจนไปเลี้ยง ดึงให้ลึกๆนะคะ ผ่านช่องท้องลงไปถึงกระดูกเชิงกราน ลงไปถึงขาของเราเลย หายใจเข้าลึกๆก่อน หายใจออกยาวๆ เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 โอ้ เป็นยังไงบ้างนะคะ เอาขามาวางเอาไว้ที่ด้านหน้าแบบนี้ คลายกล้ามเนื้อ จากนั้นค่อยๆ เปลี่ยนข้างค่ะ มาเดี๋ยวครูถามระหว่างยืดกล้ามเนื้อนะคะ ถามว่าทุกๆคนรู้สึกกันหรือเปล่าว่าตึงไหมนะคะ ถ้าใครทำถูกกล้ามเนื้อข้างๆตรงนี้นะคะ กระชับต้นขาได้ดีมากๆเลย พิมพ์กันเข้ามาค่ะว่ารู้สึกถูกกล้ามเนื้อถูกมัดไหม เพราะครูต้องการให้ทุกๆคนได้รับประโยชน์กันในวันนี้พิมพ์กันเข้ามาค่ะ ขอถามนิดนึงระหว่างนี้ รู้สึกว่าเพลงมันตีกันไหม พิมพ์กันเข้ามาค่ะ ครูอยากทราบ feedback นะคะ เพราะว่าจะได้ทราบว่าทุกๆคนตามทัน แล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อที่ถูกมัดนะคะ มาเลยค่ะ ดีใช่ไหมคะ ตึงค่ะ เยี่ยมเลย ตึงจนเมื่อย <laughs> ไม่ค่อยขึ้นโอเคถ้าเกิดว่าตึงแสดงว่าถูกมัดนะคะถ้าเกิดว่า10ครั้งเยอะไปนะคะพักที่5ก่อนก็ได้นะคะค่อยๆสร้างความแข็งแรงไปแต่การที่ตึงเนี่ยแสดงว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะว่าเราได้ใช้กล้ามเนื้อที่ถูกมัดกล้ามเนื้อเริ่มสร้างความแข็งแรงให้กับตัวเองนะถ้าเกิดว่าตึงนะคะเดี๋ยวเราคลายอีกนิดนึงดีกว่านะคะประกบฝ่าเท้าเหมือนเดิมท่าผีเสื้อค่ะนั่งลงแบบนี้เลยนะคะหายใจเข้าลึกๆส่งปลายเท้าออกห่างจากลำตัวนิดนึงนะคะหายใจออกยาวค่อยๆพับตัวลงค่ะเราจะได้ยืดกล้ามเนื้อนอกขาด้วยนะคะ ขาสั่นๆด้วยโอเคแสดงว่ากล้ามเนื้อเริ่มกระตุกนะคะแสดงว่าขายังไม่ค่อยแข็งแรงนะคะคุณฝนแต่ว่า เรามาถูกทางแล้วนะคะเราได้สร้างกล้ามเนื้อสร้างความแข็งแรงให้กับขานะคะระหว่างนี้ยืดความตึงนิดนึงโน้มตัวมาข้างหน้าค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว แล้วก็ค่อยๆกลับมานะคะพอคลายหายเมื่อยสลับด้านค่ะ มาอีกด้านหนึ่งนะคะ มาเลยท่าเดิมค่ะรองข้อศอกเอาไว้จะได้ไม่เมื่อยมือไม่เมื่อยแขนนะคะ แต่ใครไม่มีไม่เป็นไรนะคะใช้การทรงตัวเอาเองเนาะ มาค่ะเหมือนเดิมเลยมืออีกข้างหนึ่งพยุงไว้ขาชี้ออกหน้าให้ตรงเลยพร้อมแล้วหายใจเข้า รับออกซิเจนหายใจออกดันขึ้นค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10พักได้นะคะระหว่างนี้งอเข่าก็บางก็ได้นะคะการที่เรางอเข่าเนี่ยกล้ามเนื้อเราจะหย่อนลงนะคะพักแป๊บหนึ่ง มาค่ะ พร้อมแล้วเริ่มเซตที่2เหยียดขาออกหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆส่งขาขึ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่อยๆวางลงนะคะงอขามานิดนึงคลายกล้ามเนื้อนะคะใครตึงมากๆเอาขามาวางไว้ข้างหน้าแบบนี้ แล้วก็เหยียดจะได้คลายกล้ามเนื้อตรงนี้นิดนึงนะคะ พร้อมแล้วเซตที่3เหยียดขาออกค่ะ หายใจเข้าเตรียมไว้หายใจออกยกขึ้น1 2 3เกร็งหน้าท้องไปด้วยนะคะตรงนี้ลดห่วงยางได้ดีมาก4 5 6 7 8 9และ10ค่อยๆคลายนะคะคลายลงได้เก่งมากๆเลยทุกๆคนมาค่ะเรายังไม่จบ <laughs> จากนั้น butterfly ผีเสื้อค่ะคลายกล้ามเนื้อนิดนึง ยกลำตัวสูงๆนะคะ แล้วก็ยกขาขึ้นนะคะแบบนี้เอามากอดไว้เป็นท่าเด็กค่ะคลายกล้ามเนื้อด้านนอกนิดนึง สลับไปมา จากนั้นสลับข้างนะคะคลายกล้ามเนื้อนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวกล้ามเนื้อจะเครียดไปเนาะเดี๋ยวจะเกร็งเป็นตะคริวนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องยืดเหยียดสลับกันไป แล้วก็ค่อยๆวางเท้าลงช้าๆนะคะ ตอนนี้เรา3ทิศแล้วจำได้ไหมคะทวนนะคะด้านหน้า ด้านในและด้านนอกนะคะเหลืออะไรอีกนะคะด้านหลังขาของเรานะคะหลังขาของเราทำยังไง ใครเฉลยให้หน่อย <laughs> มานะคะพร้อมแล้วเรานอนราบลงกับเสื่อนะคะทีนี้นอนคว่ำค่ะ นอนคว่ำลงนะคะ หน้าอกใครจะเอาหมอนมารองเอาไว้ก็ได้นะคะจะทำให้เรานอนสบายมากขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าส่วนที่เราไม่ได้ใช้ไม่สบายเนี่ยสมาธิของเราจะกังวลที่ส่วนนั้นเนาะเพราะฉะนั้นปรับร่างกายของเราให้เข้าที่ก่อนนะคะ มาค่ะ ค่อยๆวางไว้แบบนี้นะคะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครนอนแล้ว เป็นโรคปวดหลังหลังตึงนะคะเอาหมอนเนี่ยดันที่หน้าท้องให้อยู่ครอบระหว่างกระดูกเชิงกรานกับหน้าท้องของเรานะคะช่วงนี้ก็จะช่วยผลักหน้าท้องของเรานะคะให้หลังของเราไม่มีแรงกดทับหรือว่าแรงกดทับของเราน้อยลงนะคะ อันนี้อย่างที่ครูบอกนะคะปรับ ให้เราเนี่ยเข้าที่ก่อนนะคะหลังจากนั้นเราจะได้มีสมาธิในการโฟกัสส่วนที่เราต้องการจะบริหาร พร้อมแล้วนะคะง่ายๆเลยเราจะใช้วิธีการยกขาขึ้นปึ๊บแบบนี้นะคะใครไม่ไหวงอเข่าแล้วก็ยกขึ้น นะคะเข่าตรงนี้ไม่เป็นไรยกงอแล้วก็ยกขึ้นก็ได้นะคะแต่สำหรับส่วนตัวครูเนี่ยคิดว่า ขาตรงง่ายกว่านะคะ ข้อศอกยึดเอาไว้ให้แม่นให้แน่นนะคะแบบนี้หรือถ้าใครยังปวดหลังอยู่ลงไปนอนราบลงเลย แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ยกขาเอา แบบนี้ เป็นแล้วแต่นะคะว่าใครได้ระดับไหนเพราะฉะนั้นนะคะครูค่อนข้างจะกังวลเรื่องหลังอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราบำบัดหลังกันอยู่ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นใครที่ปวดหลังนะคะนอนราบลงแบบนี้ ใครไม่ปวดหลังมีอาการโอเคใครที่ไหล่งุ้มนะคะไหล่งอตั้งมาค่ะคล้ายๆกับท่าสฟิงค์เนาะ แล้วก็ค่อยๆยกขา แบบนี้นะคะเราจะฝึกท่านี้3เซตด้วยกันเหมือนเดิมเซตละ10ครั้งนะคะหายใจเข้าลึกๆสูดลมหายใจส่งไปที่ข้างหลัง หายใจออกยาวๆค่อยๆยกขาขึ้นทีละข้างค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10ค่อยๆวางลงทีนี้เวลาคลายนะคะหมอบลง จากนั้นค่อยๆดึงตัวกลับมาฝึกเซตที่2ค่ะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆค่อยๆยกขาขึ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10ค่อยๆวางลงช้าๆหมอบลงค่ะ หายใจเข้าลึกๆผ่อนคลาย หายใจออกยาว พร้อมแล้วค่อยๆดึงกลับมาเป็นเซตที่3นะคะหายใจเข้าลึกอย่าลืมถ้าเกิดว่าใครขึ้นมาเหมือนครูอย่าให้ไหล่ตกอย่าให้หลังทรุดแบบนี้นะคะให้หลังของเราเชิดขึ้นหน้าอกผายเอาไว้นะคะ หายใจเข้าลึกๆเหมือนเดิม หายใจออกยาว ยกขาขึ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10แล้วก็ลดหลังลงนะคะหมอบหายใจเข้า และออก จากนั้น เราจะเริ่มนะคะเซตแรกของขาอีกข้างหนึ่งกันนะคะอย่าลืมเช็คหลังตัวเองนะคะเช็คที่หัวไหล่ของตัวเองก่อน พอปรับระเบียบจัดระเบียบของเราเรียบร้อยแล้วนะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวยกขึ้นค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10ค่อยๆลดระดับลงลงไปหมอบ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว เงยหน้าขึ้นมานะคะเริ่มเซตสุดท้ายหายใจเข้าลึกๆก่อน หายใจออกยาวๆเอ๊ะเมื่อกี้เราเซตแรกหรือเซตที่2กันครูลืม <laughs> 1 ใครเตือนครูด้วย2 3 4 5 6 7 8 9และ10ค่อยๆหมอบตัวลงค่ะ หายใจเข้าลึกๆ และออกยาวนะคะไม่มีใครเตือนเราต้องฝึกให้ครบนะคะแถมให้อีกเซตหนึ่งหายใจเข้าลึกๆก่อน หายใจออกยาวๆค่ะอย่าลืมหน้าอกนะคะเชิดขึ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10ค่อยๆหมอบลงช้าๆค่ะ หายใจเข้าลึก ผ่อนคลาย ออกยาว จากนั้นถ้าใครเมื่อยหลังนะคะถอยลำตัวมานะคะทีนี้เนี่ยถ้าเด็กนะคะหลายๆคนปวดเข่าเนาะเราจะไม่ลงไปทับท่าเด็กเหมือนเดิมนะคะแต่เราจะใช้วิธีการประยุกต์เอาเป็นท่าพับพี่ค่ะยืดมือออกนะคะแล้วก็กดสะบักลง เราจะคลายกล้ามเนื้อกันสักครู่ค่ะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 และ 1 ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาช้าๆ จากนั้นเราจะเหยียดเส้นขานะคะ คลายกล้ามเนื้อ ให้ดึงปลายเท้ากลับมาที่ข้างหน้า แบบนี้นะคะ เราจะคลายเส้นขากัน เพราะวันนี้เราฝึกช่วงล่างกันเนาะ จากนั้นค่ะหายใจเข้าลึกๆ เชิดปลายเท้าขึ้น หายใจออกนะคะ วาดมือ เราก็ดึงลำตัวขึ้นก่อน เราก็พับตัวลงค่ะ เราจะคลายเส้นข้างหลังนะคะ ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องลงให้เยอะก็ได้นะคะ เอาแค่ให้เราตึงกำลังดี แล้วก็ให้หลังเราตรงนะคะ แล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้าค่ะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 และ 1 ค่อยๆยืดตัวกลับมานะคะ พับขาซ้ายเข้า เหยียดขาขวาไว้นะคะ หายใจเข้าลึกๆ วาดมือขึ้น หายใจออกยาว พับตัวลง เหมือนเดิมนะคะ อย่าให้หลังค่อมแบบนี้ไม่เอา ดันหน้าอกเหยียดหลังนะคะ แล้วก็พับตัวจากสะโพกของเรา ค้างเอาไว้ค่ะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 และ 1 ค่อยๆดึงตัวกลับมา หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว เดี๋ยวนะคะ หน้าจอครูขึ้น แบตเหลือน้อย ใกล้จบแล้วค่ะ ค่อยๆเหยียดขาอีกด้านหนึ่งก่อน สลับด้านกันค่ะ พับขาด้านขวาเข้ามานะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาว พับตัวลงเหมือนเดิม เช็คหลัง ใครหลังงอมแบบนี้ ดันหลังขึ้นนะคะ ให้หลังตรง เราจะยืดเส้นหลังขากัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องลงเยอะนะคะ เอาแค่เราตึงก็พอ ใครที่ลงได้ไม่เยอะเอาแค่นี้ก็พอ แต่ให้หลังตรงเอาไว้ ค้างเอาไว้ค่ะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 และ 1 หายใจเข้าวาดมือขึ้น หายใจออกพับตัวลง ช้าๆ สวัสดีค่ะคุณณัฐพร <laughs> คุณณัฐพร ช่วงนี้นะคะ ฝึกทำการบ้านเอาไว้เยอะๆนะคะ เปิดคลิปเก่าๆ เดี๋ยวครูกำลังโหลดคลิปที่เราสอนกันไปเมื่อวานนี้เนาะ เดี๋ยวครูจะโหลดเข้าในกลุ่มให้นะคะ แล้วก็ไปเปิดทวนย้ำๆ ระหว่างที่เราไม่ได้เจอกันนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อเราจะได้ยืดทุกๆวัน แล้วก็สร้างความแข็งแรงทุกๆวันนะคะ ทีนี้ค่ะ เรายืดกล้ามเนื้อหลังขานะคะ เราจะคลายกล้ามเนื้อรอบๆด้วย อีกที่หนึ่ง ประกบฝ่าเท้านะคะ ยืดลำตัวขึ้น ค้างเอาไว้ค่ะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 และ 1 จากนั้นค่อยๆ เหยียดขา ไม่ใช่เหยียดขา ผลักเท้าออกจากลำตัว อีกนิดนึงนะคะ เพิ่มพื้นที่ที่อยู่ระหว่างเท้ากับสะโพกของเรา หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกโน้มตัวลงนะคะ เราจะคลายกล้ามเนื้อหลังข้างๆขากันนะคะ ค้างเอาไว้ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 และ 1 ค่อยๆ ดันลำตัวกลับมา โอเค ปรบมือให้ตัวเองนะคะ ปรบมือให้ทุกๆคนเลย ขอบคุณมากๆที่มาฝึกด้วยกัน